มาเด้อทุกคนทุกคนกินข้าวนำกันแซ่บๆมื้อนี้เบ้อแซ่บทะลุฟ้าอีกแล้วเฮา เอิ้นเทวดามากินนำคือเก่าคือเดิม แกงอ่อมขมๆแหมอ่อมซี้นแหมเอ้ยขมอำลำเลย ตำบักหุ่งแซ่บๆนัวๆ ผักแก้มผักแง้มเอามาแต่สวนพุ่นล่ะพี่น้องผักบุ้งก็ได้เก็บมาใหม่ๆเลยสดๆ ผักบุ้งปลอดสารพิษพู้นแหล้วมันธรรมดาแล้ว คักขนาดพี่น้องปองปาย มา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 แซ่บๆนำกันครับ ก็สิกินหยังดีเนาะตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลองลงไป ผักกาดหิน ซดน้ำอ่อม อืม อ่อมซดน้ำพี่น้องแซ่บขนาด แซ่บฟ้าขาดเลย คุณน่ะเอ้ย คักขนาดคักขนาด ขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องปาย เข้ามาเบิ่งมาแยงเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ ฝากคอมเมนต์ติชมด้วยนะพี่น้องว่าเป็นแนวใด อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านทุกคนนะครับเด้อเข้ามาเบิ่งมาแยง ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณหลายๆพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาแยง เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ คุณความข้อง ความสีคักขนาดนั้นนะ ตำบักหุ่งเฮานี่ก็เปื้อยสุดยอด ก็ซิมไปสองเที่ยแล้ว ซิมให้พี่น้องเบิ่งแล้วว่าคั่นนี่ คักคักคัก น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย ออกไปก็หิวข้าวไป ท้องฮ้องจอกๆแล้ว <laughs> ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อครับมาเบิ่งมาแยงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อ อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านทุกคนนะครับ พี่น้องปองปาย ปฏิโต ปักทีนี้ ตำบักหุ่งนี่ก็ ได้ใจอีหลีพี่น้อง แก้แดดแก้เมื่อยมาแต่สวนใหม่ๆมาแต่สวนใหม่ๆนี่ใหม่ๆนี่เบ้ยคักขนาดนั้นพี่น้อง ยังอีกเนาะนี่ นี่สอง
เส้น สิกินกับตำบักหุ่งคือสิแซ่บ
เอ้ยมีฮอดเส้นลวกเส้นกินกับตำบักหุ่งซั่น
คือสิแซ่บ
แซ่บแหล้วเนาะ อืม กินแต่เส้นเปล่าซื่อๆก็แซ่บ คักขนาดพี่น้อง พี่น้อง ลำลาพาจากอยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนเลยครับเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยฝากคอมเมนต์เขาติชมแหน่ว่าพี่น้องเป็นแนวใด คอมเมนต์ติชมว่าเป็นแนวใดวาจาใดบ่ม่วนคำใดบ่สุภาพ ขอโทษขออภัยพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ